โย่ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้ามาดูคลิปของผมอีกแล้วนะครับในวันนี้ นี่นะเราอยู่ใน Friday Night Funkin' นะครับ versus GARCELLO Mod หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับ Smoke 'Em Out Struggle Mod นั่นเองนะครับผม เป็น mod ที่ไม่มีใครขอมาหรอกครับ ผมเจอเอาใน YouTube อะแล้วมันน่าสนใจมาก ผมก็เลยว่าเออลองเล่นดูแล้วกัน ก็ ถ้าหลายๆคนนะฮะช่วงนี้ก็ผมเห็นคอมเมนต์อยู่แหละว่าเริ่มทวงคลิปต่อไป มันก็ไม่เชิงทวงหรอกก็บอกว่าเออดองคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ได้ดองหรอกครับ ผมแค่หาเวลามาพักให้กับตัวเองนะฮะ ก็ทำไอ้พวกนี้ทุกวันมันก็เหนื่อยเนาะผมก็หาเวลาพักให้ตัวเอง ก็ช่วงนี้ผมก็อาจจะกลับมาลงแหละ แต่ก็ อาจจะไม่ได้ลงบ่อยเหมือนแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะวันเว้นวันสองวันทีสามวันทีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ช่วงนี้มันก็มีโปรเจกต์ที่ผมต้องไปทำอยู่เนาะ ก็ให้เวลาผมหน่อย โอเค เสียเวลามากครับ เราเริ่มกันเลย ไม่มี option เหรอ แย่วะ โอเคนะ เพลงมีสี่เพลงนะครับผม มี Head Edge มี Nerve Release แล้วก็ Fading นั่นเองนะครับ Big G โอเค ได้ ไปกันเลย เพลงเลย X เลยเนาะ บี เอฟ และ จี เอฟ เห็นแสงประหลาดๆมาทางตอกเล็กๆนะครับผม อ๋อ น่าสนนะเนี่ย ปีบ นายพนม ควันบุหรี่นี่ทำให้นายสนใจงั้นเหรอ ป๊อป อ่าใช่แม่งโคตรเจ๋งเลย นายควรลองดูนะ เออ ไม่ครับ ไม่ ไม่ลองบุหรี่ดิ ใครมันจะไปลองบุหรี่วะ อีโบ ไม่เอาจริงเหรอ สักมวนเถอะนะ ไม่ โบ บอกอะไรให้นะ นายชนะฉันใน Rap Battle ฉันก็จะไม่ยุ่งกับนายอีก ฟังดูเจ๋งไหมล่ะพนม เจ๋งดิ ตราบใดที่กูไม่ต้องสูบบุหรี่กูก็เอาแหละ เฮ้ โอเคนาย นั่นทำให้นายดูตื่นเต้นนะ นั้น ว่าเป็นอันตกลงก็แล้วกัน ตราบใดที่นายไม่ว่าอะไรฉันขอสูบบุหรี่นิดหน่อยนะ มันช่วยให้ฉันใจเย็นลงอ่ะนายรู้ไหมเอ่อเอ๊ะก็ได้มาโอ้ background music โอ้เจ็ดเสียงเสียงเขาผมชอบเสียง vocal เขามากเลยอะจีด vocal เขาดีเสียงเขาดีจะดีกว่าแท้งแมนอีกมั้งเนี่ยชอบมากกว่าแท้งแมนอีกนะจีดโอ้เออ yeah how how the fuck วะคือนึกสภาพว่าเขาสูบบุหรี่แล้วทำไมเขายังร้องเพลงได้ดีมันมันไม่ใช่มันทำลายปอดไปแล้วเหรอ engine เก่ามันก็ยังห่วยเหมือนเดิม <laughs> ยีดเพลงอย่างดีอ๋อจีดเพลงดีโคตรอ่ะผมโคตรชอบเลยเนี่ยเพลงมันออกชิวๆดิเสียงอะไรวะเสียงหาอะไรวะเมื่อกี้อิบ๊อบเอ้ยสกีปุ๊บนั่นมันสนุกนะเพื่อนแต่อกฉันเริ่มรู้สึกประหลาดประหลาดแล้วอะนั่นไงผลข้างเคียงบุหรี่บอกแล้วอย่าสูบอย่าสูบมากเออมากก็เป็นเงี้ยตายไวฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะนายแม่งเก่งดีเหมือนกันนี่หนูพี่บรูเกโบอะไรวะมันพูดอะไรวะโอ้เรียกฉันต่อกันเหรอ ได้ งั้นก็สนุกกับ เรื่องพวกนี้เหมือนกัน เพลงหนึ่งคงไม่เป็นไร ใช่ไหมเอ่อ ถ้าตราบใดที่มึงไม่สูบบุหรี่มันก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้ เดี๋ยวนะเขาไอเหรอ ใช่ไหมเขาไอใช่ไหมเมื่อกี้ อู้ อี เออไอแหละ เดี๋ยวเดี๋ยว บอยเฟนเขาไอ มึงไม่ต้องไปลองตาม การไอก็เป็นส่วนหนึ่งของดนตรีใช่ไหม หรือว่าเขา ผมโคตรชอบเพลงเลยนะตอนเนี้ย นายไหวไหมพวก นายไอหนักขนาดเนี้ย เออเย่ ยีด กูเขาเขาหล่อมากอะโคตรชอบเลยอะ โอ้กลับมาท่อนเดิม อ่าอืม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  เมื่อกี้เขาไอไหม น่าจะใช่แหละน่าจะไอแหละ ค้างโอ้ ไอหนัก โอ้ what เกิดอะไรขึ้น ฮะ แม่งตายเหรอ seriously มึงตายใช่ไหมเนี่ย อ๋อ fuck เดี๋ยวฮะ บุหรี่สูบไปก็ไม่มีผลดีหาเลยเลยไม่เท่ด้วย สูบไปก็ตายหา ไม่น่าเลยพ่อหนุ่มเว้ย โอ้ นายดูนั่นสิ ฉันคิดว่าฉันคง ฝืนตัวเองมากเกินไปละมั้ง ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร เพราะเป็นผีก็ดีกว่าเป็นคนแล้วนะ แม่งเจ็บอย่างกระตกนรกเลยแต่แม่งแต่มันก็คงดีกว่าที่ฉันจะต้องไปเจอกับสิ่งที่พ่อของแฟนนายจะทำกับฉันนะ เออวัด สิ่งที่พ่อของแฟนเราจะทำกับ ไม่หมอนี่ มันขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว นั่นน่ากลัวนะ แบบนี้นะไม่ได้หรอกแต่ว่า ถึงเวลาเราจะมีน้อยก็เถอะ เรามาจบเรื่องนี้กัน สักเพลงหนึ่งนะเอ มา แต่ว่ามีสี่เพลงไม่ใช่เหรอเพลงนี้เพลงสุดท้ายเหรอ โอ้ ว้าว แล้วเขา เขาตายเลยใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอเคได้อยู่ อืมเดี๋ยว เย้เพลงเขาดีเลยเนี่ย นี่สิเขาถึงจะเรียกว่าเพลง อืม yeah เราเราจริงๆถ้าให้ผมคิดนะเราเป็นคนฆ่าเขาหรือเปล่าวะเราชวนเขาร้องเพลงอะ แล้วเขาก็ฝืนตัวเองแล้วก็ตายน่าจะใช่หรอมั้ง
Tight bars, little man.
เออ เขาพูดว่าอะไรเมื่อกี้ What the fuck เขาพูดอะไรวะ เอ้ยเช็ดเอนจินเก่ากว่าอย่างยากเลย Yeah.
โคตรดีเพลงดีมากเลย ว้าว สีเขาเปลี่ยนสีด้วยนะตอนที่เขาร้องเขาเขาสีเขาดูซีดลงนะสีปกติตอนแรกเขาเป็นสีเขียว เขียวอ่อนเนาะอันนี้ดูสีเขียวแก่แล้ว ก็น่าจะใกล้ไปแล้วล่ะ เออ นาย นายดูนั่นสิ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วฉันก็จะไม่ตื่นอีก ตลอดไป เฮ้ย ขอโทษทีนะที่ตายนะ ฉันไม่อยากให้สิ่งนี้ทำร้ายจิตใจนายหรอกนะ ว่านาย แม่งโคตรเท่เลยว่ะ อยากจะ แรปอีกกับนาย มากนะแต่ว่า นี่เป็นความผิดฉันเองอะ พวกนายสองนาย และพวกเธอสองคน มีอะไรที่ต้อง ทำอีกหลายอย่าง และฉันก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งด้วย ยังมีเวลา เหลือสำหรับการบอกลาครั้งสุดท้ายนะพ่อหนุ่ม พวกเธอสองคน ไปปลอดภัยนะ โอเคไหม ตอนนี้ทำผมร้องไห้เนี่ย ให้ตายสิ ชอบในเรื่องมากเลย เขายิ้มด้วยอ่ะอ้อ พักก่อน Garcello เป็น mod ที่ ดีที่สุด เท่าที่ผมเล่นมาเลย เขาไม่ได้ทำอะไรให้มันซับซ้อนเลยครับ เขา เขียนเขาทำเพลงออกมา ดีมาก เขา เขียนเนื้อเรื่องออกมาดีมาก อ้าวชิตแล้วเกมแม่งก็ดับไปเลย ปัก โอเค ตราบใดที่คลิปนี้มันยังอัดอยู่เนาะคุณอัดเกมของผมดับไปแล้วนะแต่ว่าผมจะพูดจบแล้วกันเนาะมันจะไม่มีเพลงอะไรละ จะไม่ใส่เพลงอะไรปิดท้ายแล้วเพราะว่าเกมมันดับไปแล้วเนาะ คือ มันเป็น mod ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาเลยชอบตัวเนื้อเรื่องผมชอบดีไซน์ character ชอบเพลง มากๆวันนี้สุดยอดครับสิบเต็มสิบครับผม ไหนก็ตามครับ อ่าคลิปนี้ก็ต้องจบเท่านี้แหละ เนาะ ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะเล่น mod นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับผม ก็เป็น mod ที่ดี ชอบมากครับผม เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม ต้องไปละ เจอกันครับผมสวัสดีครับ